สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาดูเหรียญรุ่นเพชรน้ำเอก หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นเพชรน้ำเอกนี้ เป็นเหรียญที่วัดจัดสร้างนะครับ ผมจะพามาชมก็คือมี เนื้อเงินลงยาราชาวดี นะครับ2เหรียญแล้วก็จะพามาเปิดลุ้น 2ลุ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดลุ้นกันก่อนเลยนะครับ ก็มาดูซองการแพ็คนะครับ ก็เป็นซอง ฟอยล์นะครับ ซีลมาอย่างดีนะครับซีลมาอย่างดีฮะเดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับแพ็คมาอย่างดีนะครับแพ็คมาอย่างดี โอเคเดี๋ยวเราลองแกะดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากแกะ ซองที่ซีลข้างนอกออก กล่องก็จะเป็นสีครีมขาวครีมนะครับ ขาวครีมนี่ฮะลักษณะกล่องนะครับ ก็ด้านหน้ากล่องก็จะเขียนรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ รุ่นเพชรน้ำเอก เดี๋ยวเราจะมา ลุ้นดูว่าที่เราแกะ ลุ้นเนี่ยจะได้เนื้ออะไรนะครับลองมาดูนะครับ จะได้เนื้ออะไร งานหน้ากากหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นงานหน้ากากนะครับ สำหรับเหรียญนี้ สักครู่นะครับ นะครับ ผมจะพาซูมดูนะครับขออนุญาตซูมนิดนึง น่าจะเป็นงานหน้ากาก อยู่ในรายการลุ้นรายการที่5นะครับเป็นรายการอันดับต้นๆนะครับดูจากตรงนี้นะครับลอลิงแล้วก็เลข5นะครับ เลข3188นะครับลอลิงเลข5นะครับ ก็ เราต้องไปดูก็คืออยู่ในรายการลุ้นลำดับที่5นะครับเป็นลำดับต้นๆเหมือนกันนะครับ เป็นลำดับต้นๆลุ้นรายการที่5จะเป็น เหรียญเนื้อนวโลหะหน้ากากเงินนะครับนวโลหะหน้ากากเงิน เป็นนวโลหะหน้ากากเงินนะครับก็ถือว่า คุ้มนะครับเหรียญนี้ถือว่าคุ้มได้นวโลหะหน้ากากเงินนะครับจัดสร้าง 3,200 เหรียญนะครับ นวโลหะ นะครับ เลข3188นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกลุ้นหนึ่งว่าจะได้ เนื้ออะไรกันนะครับเหรียญแรกได้นวโลหะไปแล้วนะครับ นวโลหะไปแล้ว ดูว่าลุ้นที่2เราจะได้ เนื้ออะไรนะครับ เนื้ออะไร นะฮะ ก็ การแพ็คค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันเลยว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับสำหรับรุ่นที่2นะครับ รุ่นเพชรน้ำเอกนะครับเพชรน้ำเอก ก็แกะลุ้นเสร็จเดี๋ยวเราจะพา ชม เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับเนื้อเงินลงยาราชาวดีแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลง ใบรายการจัดสร้างของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับอยู่ท้ายคลิปท่านใดอยากทราบก็ สำหรับรุ่นนี้เป็นลงยาเขียวนะครับลงยาเขียว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าได้เลขอะไรนะครับ ลงยาเขียว อยู่ที่ รายการเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ รายการลุ้นลำดับที่21นะครับเนี่ยฮะ รายการลุ้นลำดับที่21เนี่ย เขาจะ บอกอยู่ตรงหลังเหรียญนะครับ จะยิงเลเซอร์บอกนะครับเลข634นะครับ634ก็ลงยาสีเขียวนะครับ ก็ในใบรายการมันจะบอกนะครับว่า อยู่รายการลุ้นลำดับที่เท่าไหร่นะครับของเราเป็นรายการลุ้น ของเราเป็นรายการลุ้นลำดับที่21นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับลุ้นลงยาสีนะครับสร้าง 5,000 เหรียญนะครับ ของเราได้ลงยาสีเขียวนะครับ ลงยาสีเขียว เลข634นะครับสำหรับเหรียญแรกของเราที่เปิดลุ้นมาเราเปิดกัน2ลุ้นจะได้นวะ หน้ากากเงินนะครับนวะหน้ากากเงิน นะครับ นวะหน้ากากเงิน ครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่า เปิดมา2ลุ้นก็ถือว่าได้เนื้อที่โอเคนะครับได้เนื้อที่โอเคนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับสำหรับเหรียญเพชรน้ำเอกนะครับ ก็จองมา2เหรียญด้วยกันนะครับเป็นรายการจองนะครับเนื้อเงินลงยาราชาวดีเป็นรายการจอง สำหรับกล่องก็มาลักษณะนี้เลยนะครับ ลักษณะนี้เลย มีกระดาษครอบ นะครับแล้วก็มีซองกำมะหยี่ข้างในแล้วก็สไลด์ซองกำมะหยี่ออกมานะครับ สไลด์ซองกำมะหยี่ออกมา ก็ จะเป็นซองกำมะหยี่กล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ เดี๋ยวเปิดดู อย่างนี้ก็เปิดได้หมด ก็ไม่ได้มีการซีลอะไรมานะครับ ก็เป็นกล่องครอบแล้วก็ กล่องกระดาษครอบแล้วก็มีกล่องกำมะหยี่เปิดกล่องกำมะหยี่มาก็เจอเหรียญเลยนะครับ สำหรับเหรียญ เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับ เป็นรายการจองลำดับที่3นะครับจะเห็นจอจานแล้วก็เลข3เหรียญนี้ได้เลข746นะครับ746ก็ สำหรับการลงยาก็ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เหรียญก็คมชัดสวยนะครับ คมชัดสวยสำหรับเหรียญเพชรน้ำเอกนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ก็ สวยครับโดยรวมสวยนะครับ โดยรวมสวย เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาราชาวดีอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูอีก กล่องนึงว่าเราจะได้เลขอะไรครับจะเป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะฮะ เหมือนกันโอเคครับ มาดูอีกกล่องนึง ก็ การแพ็คก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ปึ๊บอุ้ยซีลแตกด้วย โอเคครับ ขอจัดนิดนึงสำหรับเหรียญนี้ได้เลข125นะครับ125ก็รายการนี้จะจัดสร้าง999เหรียญนะครับ999เหรียญ เป็นรายการจองลำดับที่3นะครับ สำหรับรุ่นนี้โค้ดจะเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับโค้ดเลเซอร์ ครับการลงยาก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อย โอเคครับ สำหรับเหรียญ รีวิวเหรียญเพชรน้ำเอก ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ เท่านี้นะฮะเป็นเหรียญที่วัดจัดสร้างนะครับเพชรน้ำเอก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ